สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย ถ้าคุณอยากรู้เรื่องเร้นมุมลับ พร้อมมาสัมผัสกับตัวเลขที่จะนำคุณไปสู่หนทางความมั่งมี ฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ เปิดเรื่องราวปาฏิหาริย์เรื่องราวความศรัทธาของประชาชนทั่วสารทิศ วันนี้ได้เวลาพามาเจาะเลขเด็ดเกี่ยวกับพระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ณ วัดบ้านไร่ ไม่ได้งมงาย แต่อาจจะให้โชคให้ลาภกับคอหวย สมดังใจปรารถนาสำหรับเลขเด็ดที่พากันค้นหาในวัดป่าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล ประกอบกับบุญใหญ่ โชคลาภที่ทำกันมาแต่ชาติปางก่อน ส่งผลให้คำขอภาวนาที่จะถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล หวังที่จะได้เงินรางวัลไปซื้อรถซื้อบ้านตั้งเนื้อตั้งตัวสักครั้งในชีวิตกับเกจิอาจารย์ชื่อดังที่เล่าลือว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์ของมงคลที่สร้างขึ้นมาเรียกว่าถ้าปล่อยก็จะหมดไปอย่างราบคาบที่หากเอ่ยชื่อทุกคนก็ต้องรู้จักและต่างให้ความเคารพความศรัทธาแก่พระเกจิอาจารย์ท่านนี้นั่นคือหลวงพ่อคูณ ท่านเกิดวันที่ 4 ตุลาคม 2466 แรม 10 ค่ำ เดือน 4 ปีกุล แต่ทว่าในบัตรประชาชนของท่านกลับลงวันที่เกิดเป็นวันที่ 5 ตุลาคม 2466 เช่นกันสำหรับบุคคลทั่วไปหากไม่ได้สัมผัสตัวตนที่แท้จริงของหลวงพ่อคูณ มักจะมีความเข้าใจว่าหลวงพ่อคูณเป็นพระที่แกร่งกล้าอาคม แต่หากได้พบและได้สนทนาธรรมแล้วก็จะทราบทันทีว่าท่านคือปราชญ์แห่งที่ราบสูง หลวงพ่อคูณได้สนทนาธรรมกับหลายๆคน ต่างกรรมต่างวาระ แสดงให้เห็นถึงความเป็นปราชญ์ที่ซ่อนอยู่ภายใต้ท่าทีตรงไปตรงมา พูดจามึงกู แต่ภายในจิตวิญญาณของหลวงพ่อคูณ ท่านเป็นพระที่เป็นพระจริงๆ คือมีจิตใจเมตตาเป็นที่ตั้งแม้ว่าในยามที่วัดบ้านไร่มีปัญหาหรือมีความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างลูกศิษย์หลวงพ่อคูณท่านได้ตัดสินใจเดินทางจากวัดบ้านไร่ไปอย่างเงียบๆพร้อมทั้งปรัชญาที่ว่าเป็นธรรมดาเปรียบเสมือนต้นไม้หากมีลูกไม้ย่อมจะเป็นที่จิกกินของสัตว์หรือนกแม้กระทั่งคนหากแม้นเมื่อหมดลูกหมดผลก็หมดการแข่งแย่งแต่อีกไม่นานต้นไม้นั้นก็จะออกลูกออกผลมาให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไป แต่สำหรับเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อก็คงเป็นคำทำนายตามวาจาของท่านที่เป็นไปตามคำทำนายที่ท่านได้ว่าไว้อย่างเหตุการณ์ล่าสุดที่เป็นที่น่าสลดใจกับเหตุการณ์กราดยิงที่โคราชก็มีคนเปิดตำนานทำนายของท่านและตรงตามที่ท่านได้ทำนายไว้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่และจะมีคนสิ้นชีพจำนวนมากกลางเมืองโคราชซึ่งเป็นเหตุการณ์หนึ่งในปีนี้ที่เราคนไทยต่างเศร้าโศกเสียใจกัน และตัวเลขหลวงพ่อคูณนั่นก็คือเลข 9 เลข 6 เลข 3 เลข 8 เลข 14 เป็นตัวเลขที่เหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์เชื่อกันว่าเป็นเลขอันมงคล ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนแตกต่างกัน พุทธศาสนาไม่ได้เป็นเรื่องงมงาย แต่กลับเป็นที่สร้างฐานความมั่นคงจิตใจ ให้มีที่ยึดเหนี่ยว แล้วแต่เรานั้นจะกราบจะไหว้ไปในทิศทางใด อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวความเชื่อ เรื่องเร้นมุมลับ ช่วงเวลาที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวที่คุณอาจยังไม่เคยรู้มาก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำเรื่องราวดีๆ กับงวดนี้รวย